ท่านประธานคะ
ยังไม่ได้เปิดประชุมเลยนะครับ
ไม่ขอปรึกษาท่านประธานนิดเดียวค่ะ
ครับเชิญครับ
ท่านประธานคะอมรัตน์โชคปมิตต์กุลนะคะบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลค่ะอยากเรียนหารือกับท่านประธานว่าวันนี้มีกลุ่มผู้ชุมนุมหลายกลุ่มนะคะจำนวนมากเรามีความสามารถที่จะถ่ายทอดเสียงออกไปเพื่อให้กลุ่มผู้ชุมนุมได้ยินเสียงการประชุมเป็นไปได้ไหมคะที่รัฐสภาจะอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนตรงนี้ค่ะ
เป็นการดำเนินการไปตามปกติครับ
ล่ะคะ
ครับผม
เราไม่สามารถจะใช้เครื่องขยายเสียงอะไรออกไปด้านนอกได้ไหมคะ
สภาทำภายในขอบเขตที่เราทำเป็นปกติครับ
ค่ะแต่ปกติเราไม่มีผู้ชุมนุมนะคะวันนี้เรามีผู้ชุมนุมที่อยากจะรู้เรื่องในสภาเป็นจำนวนมาก
สามารถรับฟังวิทยุได้ ท่านสามารถ
เราอยากให้พี่น้องได้มีส่วนร่วมในการฟังการอภิปรายในวันนี้กับวันพรุ่งนี้ค่ะ
เขาสามารถดำเนินการเองได้เลยครับครับ
ค่ะก็อยากให้ท่านประธานช่วยอำนวยความสะดวกถ้าเป็นไปได้นะคะอยากให้พี่น้องประชาชนผู้ชุมนุมทุกกลุ่มได้มีส่วนร่วมรับฟังค่ะ
ไม่กีดกันกลุ่มใดนะครับแม้กระทั่งชุมนุมก็ไม่ได้กีดกันเลยครับเพียงแต่ว่าขอให้มีความสงบเท่านั้นเองครับผม
ค่ะ ค่ะดิฉันทราบว่าท่านประธานไม่ได้กีดกันนะคะดิฉันถามว่าเราจะอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนได้รับฟังเสียงในสภานี้ด้านนอกได้ไหมคะ
เขาสามารถมีเครื่องมือได้นะครับแต่ว่าจะจัดเครื่องพิเศษเนี่ยผมก็จะสภาอาจจะยังไม่พร้อมในขณะนี้ขอให้ดำเนินการในห้องนี้ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ปกติ ผู้ที่ฟังการประชุมก็สามารถรับฟังด้วยตัวเองได้ครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะท่านประธาน
ครับ ครับขอบคุณครับ